ครับตอนนี้เวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาสี่สิบนาทีนะครับซึ่งก็แดดกำลังเปรี้ยงเลยนะครับคุณเอกวรัญญูแต่ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าจะทำให้คนเสื้อแดงนั้นมีความหวั่นไหวมากน้อยแค่ไหนในการที่จะเดินทางไปร่วมชุมนุมใหญ่ที่ถนนอักษะวันนี้
ครับ อืม ครับเพราะฉะนั้นนะฮะถ้าเราอยากทราบนะครับเราจะไปดูบรรยากาศกันนะครับกับการชุมนุมใหญ่คนเสื้อแดงที่ถนนอักษะอย่างเป็นทางการนะครับวันนี้ถือว่าเป็นวันแรกนะครับโดยบรรยากาศการชุมนุมตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาเป็นอย่างไรนะครับเราจะไปติดตามครับจากการรายงานสดของคุณประสิทธิ์ชัยคำบางผู้สื่อข่าวของทีมข่าว
ครับ
DNN รายงานสดมาจากถนนอักษะครับ
สำหรับแนวทางการเคลื่อนไหวและการชุมนุมของคนเสื้อแดงในวันนี้นะครับก็จะมีการชูธงเรื่องของการปราบกบฏรวมถึงการต่อต้านเรื่องของระบอบอมาตยาธิปไตยนะครับซึ่งจะมีการเปิดเวทีอย่างเป็นทางการในช่วงบ่ายของวันนี้ครับ นี่คือภาพบรรยากาศการชุมนุมของแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปชที่ถนนอักษะซึ่งเป็นการชุมนุมใหญ่มีการชูธงเรื่องของการปราบกบฏแสดงพลังปกป้องระบอบประชาธิปไตยโดยมวลชนคนเสื้อแดงจากทั่วสารทิศนะครับได้ทยอยเดินทางเข้าร่วมการชุมนุมอย่างคึกคักตั้งแต่ช่วงเช้า ซึ่งมีการรักษาความปลอดภัยนะครับอย่างเข้มงวดจากกาดคนเสื้อแดงที่ประสานงานกำลังจากเจ้าหน้าที่ตำรวจดูแลบริเวณโดยรอบอย่างเข้มงวดนะครับโดยการชุมนุมในครั้งนี้นะครับจะมีแม่ทัพใหญ่คนสำคัญทั้งคุณจตุพรพรหมพันธ์นะครับประธานนปช คุณณัฐวุฒิสายเกลือเลขาธิการนปชอาจารย์ธิดาถาวรเศรษฐ์ที่ปรึกษานปช นายแพทย์เหวงโตจิราการคุณก่อแก้วพิกุลทองนะครับแกนนำนปช ซึ่งเวทีในวันนี้นะครับจะมีการเปิดเวทีรวมถึงการขึ้นเวทีในการปราศัยอย่างเป็นทางการในเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาครับ สำหรับแนวทางการเคลื่อนไหวรวมถึงทิศทางการชุมนุมของคนเสื้อแดงในวันนี้นะครับจะเป็นอย่างไรนั้นเราจะมาพูดคุยกับคุณวรวุฒิวิชัยดิษฐ์นะครับโฆษกนปชซึ่งตอนนี้อยู่กับผมแล้วครับสวัสดีครับคุณวรวุฒิครับ ครับ
สวัสดีครับ
การเคลื่อนไหวของคนเสื้อแดงวันนี้เนี่ยมีการชูธงเรื่องของการปราบกบฏนะครับการเคลื่อนไหวและก็แนวทางทิศทางจากนี้ไปจะเป็นอย่างไรครับ
คือการเคลื่อนไหวของเราที่ขึ้นชื่อว่าเราจะต้องมาปราบกบฏเนี่ยเหตุเพราะว่ามันมีกลุ่มกปปส นายสุเทพเทือกสุบรรณซึ่งเป็นเลขาธิการกปปสเนี่ยชุมนุมขับไล่รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งอยู่หกเดือนแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราจำเป็นจะต้องมาปราบกบฏเขาเนี่ยต้องการรัฐาธิปัตย์เราไม่ต้องการให้กระบวนการประชาธิปไตยไปอยู่ในน้ำมือของใครที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งเพราะฉะนั้นวันนี้เราจำเป็นที่จะต้อง มาชุมนุมกันเพื่อเรียกร้อง ความขัดแย้งในบ้านเมืองเนี่ย นำไปสู่การแก้ไขปัญหานั่นก็คือความขัดแย้งในบ้านเมืองเนี่ยถ้ามีขึ้นมาแล้วเนี่ย จะเอาปัญหาลงไปสู่ของรัฐาธิปัตย์นายสุเทพเทือกสุบรรณเนี่ยตรงนั้นอ่ะมันยิ่งที่จะพาปัญหาที่มันมีอยู่แล้วทำให้เสียหายมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นการแก้ไขปัญหาเราเห็นว่าการแก้ไขปัญหาณเวลานี้มันต้องไปตามกระบวนการประชาธิปไตยมันต้องไปสู่การเลือกตั้งมันต้องไปสู่สภาเพื่อที่จะแก้ไขปัญหานายสุเทพเทือกสุบรรณบอกว่าต้องปฏิรูปก่อนเลือกตั้งแต่ถามว่าวันนี้ปฏิรูปก่อนเลือกตั้งปฏิรูปอะไรนายสุเทพเทือกสุบรรณและคณะกรรมการกปปสทั้งหลายยังไม่ได้บอกมาเลยว่าจะปฏิรูปอะไรกันบ้างเพียงแต่บอกว่าจะต้องล้มระบอบทักษิณนั่นเป็นการกล่าวอ้างใส่ร้ายป้ายสีถามว่าวันนี้ระบอบทักษิณคืออะไรอะระบอบทักษิณก็คือสามสิบบาทรักษาทุกโรคระบบทักษิณคือโครงการดีๆนโยบายดีๆที่พี่น้องประชาชนเห็นพ้องต้องกันว่าเป็นสิ่งที่ดีที่ประชาชนจับต้องได้ประชาชนถึงเลือกพรรคไทยรักไทยประชาชนถึงเลือกพรรค แทบทั้งสิ้นเขาขัดขวางการเลือกตั้งเขาไม่